สวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ แต่ว่าเรากำลังจะเดินทางจากเลคยาวิกนะคะ ก็คือเมืองหลวงของเขาไปที่นั่น ขับรถไปประมาณสองชั่วโมงนะคะ แล้วต่อด้วยเฟอร์รี่นะคะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนั่นเอง ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้กำลังรอเอารถขึ้นเรือนะคะ เพื่อที่จะข้ามฟากไปที่เกาะหนึ่ง ชื่อว่าเกาะเวสต์แมนไอแลนด์นะคะ บรรยากาศบนเรือก็จะมีที่นั่งหลากหลายนะคะ รวมทั้งโรงอาหารให้เราเลือกซื้ออาหารได้เลยค่ะ
Hesitate to talk to the crew. Our safety video is on display in the ferry's passenger and television lounge. Encourage
นั่งเรือจากท่าเรือข้ามฝั่งมาก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็ไม่ไกลมากค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงเกาะเวสต์แมนไอแลนด์แล้วนะคะ ฮัลเลลูยา ไปดูบรรยากาศรอบๆเกาะกันเลยค่ะ
I always love to hike up there, my God. Especially today.
Looks so amazing here. นี่ก็คือบรรยากาศบนเกาะนะคะ สวยมากค่ะทุกคน มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเล โอ มีสนามกอล์ฟด้วยนะคะเนี่ยนะคะ บรรยากาศดีมาก แต่ว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง องศานะคะ
มีต้นหญ้านะคะ
สิ่งที่สะออนอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นหญ้าค่ะ งามหลาย อยากให้มาเห็นนำกัน
โอ้ย งามหลายสู
เรากำลังจะไปส่องนกพัฟฟินกันนะคะ ซึ่งเป็นช่วงฤดูวางไข่ของเขาเลยนะคะ อยู่ในช่วงพฤษภาถึงกรกฎานะคะ เกาะเวสต์แมนเป็นแหล่งวางไข่ของนกพัฟฟินที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะคะทุกคน หน้าตาจะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ตัวเขาจะเท่ากับนกพิราบบ้านเรานะคะ คิดว่ามีจะงอยปากสีแดงสดใส โอ้ย น่ารักเวอร์ อยากจะเอาไปที่ประเทศไทยเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันหมู่เกาะเวสต์แมนดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนปีละหลายพันคนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เพราะด้วยเหตุผลหลายๆประการ มีธรรมชาติที่สวยงาม มีปล่องภูเขาไฟ มีนกพัฟฟิน แล้วก็มีหลากหลาย activity ให้ทำนะคะ สนามกอล์ฟปีนภูเขา ปีนหน้าผา แล้วทุกๆจุดของที่นี่คือสวยมากค่ะทุกคน ประทับใจสุดๆ พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ จะไปที่เมืองเคฟลาวิกค่ะ เพราะว่าที่นั่นมีสนามบินนานาชาตินะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับไปที่อเมริกานั่นเองนะคะ ระหว่างทางนะคะก็จะมีก็จะผ่านน้ำตกนะคะ เราก็จะพาไปเที่ยวที่นั่นนะคะ จะต้องตื่นแต่เช้าอีกแล้ว เป็นเช้าวันใหม่ที่เรามาถึงน้ำตกแล้วนะคะ ชื่อว่าน้ำตกเซลยาแลนสฟอร์ดค่ะ เป็นสถานที่หนึ่งที่น่าท่องเที่ยวมากของประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ก็อยู่ข้างทางนะคะที่เราขับรถผ่านก็เลยแวะเที่ยวซะเลย หลังจากนั้นเราก็ได้แวะดูนะคะ น้ำพุร้อนในพื้นที่ความร้อนใต้พิภพค่ะ ดูนะคะทุกคน มันเกิดจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ ดูรอบๆนะคะทุกคน สวยมากค่ะทั้งท้องฟ้าทั้งวิว โอ้ ดูน้ำร้อน ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ เพื่อที่จะพักที่นี่คืนหนึ่ง แล้วเดินทางกลับไปที่อเมริกาพรุ่งนี้ตอนบ่ายค่ะ มาดูรอบๆบริเวณโรงแรมนะคะ ต้องบอกว่าสวยทุกจุดค่ะ ช่วงที่เราไปก็คือมันครึ้มทั้งวันนะคะ อากาศมันไม่ค่อยสดใส แต่ว่าฝนก็ไม่ตกก็ยังโชคดีนะคะ เงียบสงบแทบจะไม่มีคนเดินเลยค่ะที่นี่ก็ไม่ไม่รู้ว่าทำไม ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าที่อเมริกานะคะ สวัสดีค่ะ